ที่สวนสาธารณะออกกำลังกายนี่เป็นอุปกรณ์การ ฉีกแข้งเหยียดขา ช่วยแก้ปัญหาปวดเข่าปวดน่อง ขาตึง รวมไปถึงการยืดเส้นหลังด้วย เป็นอะไรที่ใช้ประโยชน์ได้ดีมากเลย เดี๋ยวจะไปเสนอลุมพินีปาร์คนวมินทร์ศรีบูรพาทำให้ได้หรือเปล่า มันมีหลายระดับแล้วทำให้คนได้ยืดเส้นยืด แข้งยืดขา ดีจังเลยเคยไปประเทศญี่ปุ่นจีนเขาก็มีแนวเนี้ยคนเอามาทำกันเยอะอยู่ตามริมทางริมถนน ริมสะพาน ตัวความรู้เขาก็ระบุไว้ชัดว่าเป็นสถานีออกกำลังกายได้ประโยชน์คือ ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เอาขาพาดบนคานระดับที่เหมาะสมซึ่งมีหลายระดับ แล้วก็โน้มตัวลงไปข้างหน้า ทำให้หัวเข่าเหยียดตรงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เหมาะสำหรับคนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป เยี่ยมเลย อันนี้เป็นจุดออกกำลังกายแบบหนึ่งที่สวนสาธารณะ เราไม่รู้จะใช้ทำอะไร นะโอ้โหแล้วมีที่เหยียบที่ยืนสูงพอสมควรด้วยนะเนี่ย ได้คำตอบว่ามันเป็นการสถานที่ออกกำลังกายแบบยืดเหยียด คือเสริมสร้างกล้ามเนื้อช่วงแขนและไหล่นะ คือให้ใช้เท้าเนี่ยเหยียบแล้ว ทรงตัวขึ้นไป ใช้มือใดมือหนึ่ง ดึงยืดห้อยโหนจากพื้น โดยที่มือทั้งสองข้างเนี่ย ต้องลอยจากพื้นทิ้งตัวลงมาแล้วให้ขาแตะพื้น ดันตัวขึ้น สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ต่อการเล่นหนึ่งรอบต้องมีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปโอ้โห เราเห็นที่อื่นไม่ได้แข็งแรงขนาดนี้เลยอ่ะ โอ้โหเนี่ยนี่ดูดีดูดี นี่จะไปเสนอ คอนโดที่เราอยู่